ไม่สวยที่ห้องน้ำ ไม่ตอนไปเพื่อนเขาเพิ่งติดขาเลย
เราโดนทางได้
มันคุยแล้ว
กำลังวางแผนสคริปต์
ไม่ตอนแรกอะมันทำเดียวเขาไปเป็นเกมทำไมเขาเข้าใจ
EP หน้า
วันที่9เหรอ
วันที่9เราติดตามว่าพี่ก้องวายุจะมาในโชว์อะไร
นะใส่
แมนครับพี่น้องเซอร์ไพรส์เด้
มา
เออไพ่
งาน 2 EP 2เนาะ
ต้อง แมน EP 2ครับ ต้องเปิดตัวแบบ หาแดนเซอร์แบบต้องจัดเต็มเองเลย EP 2
จัดเต็มอุ้ย
พอ EP แรกทำโชว์ไม่ได้เพราะว่าเปิดตัวศิลปิน
นี่
EP แรกเปิดตัวไม่ได้
แมนครับ EP แรกเปิดบ่ได้นะครับผม
มันต้องรอบหลังมือศิลปินคนใหม่
EP แรกก็เซอร์ไพรส์ศิลปินใหม่แล้วนะครับ EP 2ก็จัดเต็มครับวันที่นี้เต็มวงนะครับ
แมน แมนจัดเต็มได้แล้ว จัดเต็มได้แล้ว EP แรก EP เปิดซิง
เปิดขายบัตรแล้วเด้ครับมื้ออื่นบ่ มื้ออื่นแม่นบ่มื้ออื่นเปิดขายบัตรครับผม
แมนครับ
ต้องซื้อบัตรรอได้ครับวันที่นี้มันยังสิได้เบิ่งโลดนะมันยังบ่ได้รอไปซื้อมื้อหน้างาน
ตุ๊กเตบอที่
มันช้านะครับ เจอกันครับผม
สิเดผู้ชายร้องเพลงกันล้มพัดตึงไอ้ยไม่เหรอ
ผู้อย่ารวย
ผู้ยันด้วย
ลมพัดตึงกว่านั้นมาจากไหนเนาะ
นักร้องผู้หญิงบอมี่ก็ได้ป่ะเขาเสียคอนเสิร์ตเต็มเดือนเนี่ย ให้จังได้ละศูนย์นักร้องผู้หญิงบอมี่ก็ได้มา ผู้ยอดรวยเยอะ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 แต่ลองในบอตาเอกตาคนนะกล้อง
เอ้ย ลืมกันล่ะ
เอาเขาเป็นพี่น้องกันเนาะ
ว่า
เอาเส้นเปิดด้วยหนึ่งสองซ้ำ
ลมผ่านพัดตองลาต่ำของคุลานคูลี ดังมาวี วี น้องรอพี่อยู่ผู้ยอดรวย
นี่ล่ะ
ได้ยังวะ
ได้
ได้
ไม่เดี๋ยวเราจะแบบว่าให้น้องร้องเพลงนี้เพราะว่านักร้องหญิงเราออดิชั่นประมาณกลางเดือนประมาณวัน10ต้นๆนี่แหละครับ
ที่
ก็เลยผู้ชายร้องก่อน ผู้หยอดรวยบ่ายน้อง
หาเบิ่งได้ไรเด้อ
น้องกิกี้ก็แล้วกัน น้องกิกี้ก้องวายุโตเกียวมิวสิก
ผู้ร้ายมาเป่าเขียนอยู่นี่
ไปเบิ่งดูไปเบิ่งดู
มันเป็นยังไง
ไปเบิ่งดู ไปเบิ่งปอบแก้นดู
มันเป็นอะไรเงี้ย มันอีกมันแค่นั้น
ดูไฟให้ด้วย
มันบ่มีหม่องเป่าหรอบ่ได้นี่มันดวกหูในคนอยู่ในนี่น่ะ
มาสิล่ำเลยฟังสิเป่าให้ฟัง
โอ้ยเกิดบ่ได้ย่านคนอื่นเขานั่งข้างเห็นบอกเขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นั่น เขาเจ้าเฮ็ดงานอยู่นั่นสิมาฟ้อนเลย เห็นอยู่บอกเขาเจ้าทำงาน โอ้บ่ได้ดอกบ่ได้ดอก ไปเศร้าเศร้าเศร้าคนบ่ได้ดอก
บ่ได้คือฟอนใส่
ฮะ
บ่ได้คือฟอนไปอยู่
บ่ได้บ่ได้มากเลยเศร้าเศร้าเศร้า เศร้าเศร้าพ่อพ่อพ่อ เศร้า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  แล้วเป่าบ่เศร้าได้ยังไงวะ
อย่างล่ะ
นี่ดิ
มึงเศร้าหรือว่าเศร้า มึงบอกน้องอย่างนี่
ทั้งสอง
ฮะ กูเริ่มคืนแล้ว
บอกอย่าง
กูสายที่มาฟัง เป่ามาถือขี้ถือข้องอย่างดอก เอา เต้ย โอ้ยบ่ถือขี้หามเลย เอา เอาไป
ว่าอะไรล่ะ
ไป งั้นพอนั่นแหละ
ไป
ไปเฮ็ดงานผมไม่แล้วไป
ไป
เข้ามาละ